จากที่ฟังมาหลายคลิปนะคะ Active Ingredient ใน Funny Rose คือเราใส่เยอะมากจริงๆค่ะ และในคลิปนี้นะคะ ขอพูดอีก สอง ตัวค่ะ สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือคอลลาเจนค่ะ เราก็ใส่ในนี้ด้วยนะคะ คอลลาเจนเนี่ยจะช่วยให้ผิวแน่น เรียบเนียน แล้วก็เต่งตึงนุ่มนะคะ และอีกกลุ่มหนึ่งที่เราใส่นะคะคือ Mixed Berry ค่ะ เราใส่กลุ่มเบอร์รี่ถึง ห้า ชนิดด้วยกันนะคะ มีสตรอเบอรี่ ราสเบอรี่ บลูเบอรี่ แคนเบอรี่ แบล็คเบอรี่ สารเหล่านี้นะคะ เราใช้เป็นสารสกัดนะคะ ไม่ใช่แบบปั่นเป็นน้ำผลไม้แล้วมาใส่นะคะ <laughs> เป็นสารสกัดนะคะ จากตระกูลเบอร์รี่ทั้ง ห้า ชนิดนี้ ช่วยในเรื่องอะไรนะคะ ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยป้องกันรังสี ยู วี ค่ะ แล้วก็ยังช่วยสังเคราะห์คอลลาเจน อิลาสตินในผิวด้วยนะคะ จากทุกคลิปจนถึงคลิปนี้ทั้งหมดที่กล่าวมานี่คือจำไม่ได้แล้วค่ะว่าใส่ไปกี่ตัว เพราะว่าใส่เยอะมากจริงๆค่ะ Funny Rose นะคะ คงคอนเซปต์เปล่งประกายผิวกายแซงผิวหน้า เกรดผิวหน้าสู่ผิวกายค่ะ